ได้พูดบ้าง
หือฉันไม่มีอะไรจะพูดฉันจะฉันจะอยากรู้ว่าเธอจะทำอะไรกับฉัน ดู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 เสียงนางมารร้ายมากฉันไม่อยู่ฉันไม่อยากอยู่ใกล้เธอแล้ว เธอทำอะไรทำ
ฉันไม่ได้พูดลอยๆว่ะ ฉันมีหลักฐาน No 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 no
พี่เคมาจากไหนน่ะ
หยุดถอยไปไกลๆถอยไปอีกเดินกลับไป เดี๋ยวนี้ถ้าไม่อยากตายไปมากกว่านี้ถอยไป ถอยไป
อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งพี่เคเขาเขาไม่ให้แจกกับทุกคนแล้วทำไมพี่เคไปพี่เคมีของหนูก็ไม่ได้กลับมา
จริงๆแล้วอ่ะด้วยความที่พี่ไปที่บริษัทเก่ามา
ทำไม
เขาก็บอกเออเคฝากไปแจกน้องทุกคนด้วยนะแล้วก็เออเออเอาไปแจกทุกคนยกเว้นมันสองคนว่ะ เพราะว่าอะไรเพราะฉันคิดมาเสมอว่าสักวันฉันจะต้องได้ใช้มัน
หน้ามันร้ายอ่ะพี่เค
แล้ววันนั้น มันก็มาถึง
หยุด
จริงๆแล้วมีเยอะมากกว่านี้แต่อันนี้เนี่ยจริงๆเมื่อคืนก็นอนดึกไม่ใช่ซ้อมเพลงหรอกคัดโพสต์อีกแกนี่แหละ
แหมเธอตั้งใจใส่ถุงก๊อบแก๊ปมาเลยนะ
เดี๋ยวนะเอาเป็นว่าอ่านของเจ้าอยากอยากรู้ไหม
อย่าเพิ่งพี่เค พี่เค อะไรที่อ่านข้ามได้ข้าม
ถอยไป
ฉันไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะออกเสียง โอ้ย
อันนี้เขียนไว้แล้วอันนี้ของไบรท์ อันนี้ของเนสเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอวางของไบรท์ก็อ่านของเนสก่อน ขาสั่นเลยละสิ แหม
เบาๆหน่อยนะ
พี่ก็อ่านตามที่แกเขียนนี่แหละ
บอกว่าอะไรที่ข้ามไปได้ข้ามมันไป
คิดว่าคนเขาไม่เห็นเหรอวะกล้อง เอช ดี บ้าน af เนี่ยส่องยิ่งกว่ารูขุมขนทุกเส้นก็เห็น
พี่เคมันเลยเวลาสน็อกแล้วเขาจะปิดแล้วปะ
พูดแป๊บเดียว
เฮ้ย
อันแรก อุ๊ย อันนี้ไม่รู้วันไหนแต่เราจะอ่าน
อย่าเพิ่งมาดูนึง
พอ
อย่าเพิ่ง
บอกว่าให้อยู่นิ่งๆพูดว่า
ฉันขอพูดอะไรนิดนึงฉันขอออกเสียง ทุกคนดูมีความสุขบนความทุกข์ของฉันตอนนี้
แต่ฉันเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสุขบนความทุกข์ของแกว่ะ เอาเป็นว่าอันแรกเลยดีกว่า ต้องทำเสียงแบบนางด้วยนะ แม่งฝันดีนะ วันนี้ขอโทษที่ขึ้นมานอนก่อน เหนื่อยจัง อันนี้เด็ก ขอบคุณนะที่คอยดูแลเขามาตลอดนะ
พี่เคหยุด
แหม
เออ
เขินจนฟันแดงเชียว สุดท้าย สุดท้ายแล้วแม่งคอยเอาใจใส่เรามากๆเลย เฉินเฉินรักฉันมาก อันนี้อันนี้หมดความฟินแล้ว อันที่สอง เฮ้ยอันนี้อันนี้ประโยคเด็ดวันนี้อย่าคิดมากนะเม่งเชื่อว่าทำได้แน่นอน แล้วก็มีหัวใจสามดวงว่ะ
คือสามดวงนั้นมี มันมีคำอยู่ในนั้น
ไม่มันมันมีมันมีแต่หัวใจ
เธอไม่รู้ฉันเขียนไว้ ไม่คำนั้นหัวใจสามดวงอ่ะมันไม่ได้สื่อถึงอะไรที่แบบมากกว่านั้นเลยใช่แค่ว่าหัวใจแรก
ก็แค่ว่าอย่างนี้เหมือนเดิมนะเว้ย ย้ำอย่าลืมนะเหมือนเดิมนะ อันนี้ถามจริงๆอันนี้ก็ไม่รู้ว่ะแต่มันหมายความว่าอะไรวะ
ฉันฉันก็ไม่รู้
เธอยังจะอายอีกเหรอ
วาย ไม่ต้องไปถามเพื่อนฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
พอพออันนี้ฟินแล้วแต่ว่าอีกคนนึงที่ไม่ได้อยู่ในคอนเสิร์ตนี้กรุณาแท็กทวิตเตอร์ไปหามันด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยเนาะ แหมลุ้นมันหวยออกเลยนะคะแต่ละคน ลุ้นหวยออกหนักกว่าหวยออกลอตเตอรี่ท้ายสองตัวออก
อันนี้อันนี้อันนี้ฟินมากสงสัยเนสจะแบบว่าอารมณ์แบบ เหนื่อยไหม อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเพื่อนชายของหล่อนก็ตอบมาว่า ฮ่าฮ่าไม่เหนื่อยเลยอยากทำให้ทุกๆอย่าง อยากทำอะไรอ่ะ ทำให้ทุกอย่างด้วยว่ะ
ดูคือตอนที่ฉันอยู่ในบ้านเธอไม่เห็นหรอฉันเป็นง่อยอ่ะเธอไม่ได้อยู่ดูแลฉัน
น่าสงสารฉันไม่มีฉันไม่มีโอกาสได้ดูแลเธอ
นั่นแหละคือทุกคนก็ดูแล เธอไม่เอาโพสต์ของแต่ละคนมาดูล่ะ
ไม่นะ โพสต์ติดของแต่ละคนก็แบบรักพ่อรักแม่หนูจะทำฝันอันนี้เพื่อพ่อเพื่อแม่คิดถึงนะน้องนั้นคนนั้นอ่าวันนี้หนูทำเต็มที่มากเลยแม่ส่วนคนอื่นก็วันนี้หนูขอบคุณแฟนคลับ เขาก็เขียนแต่แบบนี้
หนูก็เขียนขอบคุณแฟนคลับ
และและอันเนี้ย
เธอไม่หยิบอันที่ขอบคุณแฟนคลับมาล่ะ
ก็ขอบคุณได้อยู่แล้วเราจะพูดเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหม อ่านต่อ พอทำให้ทุกอย่างปุ๊บ
พอใจแล้ว
มีความสุขเหมือนกันนะครับ
เธอ เธออ่านออกเสียงเยอะเกินไปแล้ว
ไม่ฉันรู้ว่า inner ของพวกแกสองคนเป็นแบบนี้
ไม่ ไม่จริง
ลงล่างเวทีแม่ตีกูแน่เลย ไป
หยุด
ถ้าอยากจะรู้นะว่ามันฟินยังไง ฉันถ่ายรูปลงทวิตเตอร์ไปหมดแล้ว
อย่านะ อย่า แหมอะไรที่แฉ อะไรที่เอามาแฉเรื่องอยากให้รู้เนี่ยรักกันหมดเลย อย่าเพิ่งสุดท้ายแล้วจริงๆ
ที่จริงแล้วมีอีกมากกว่านี้เดี๋ยวจะคอยเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะคอยทยอยอัพทวิตเตอร์แล้วก็บอกว่า Post-it อันนี้ week ที่เท่านี้นางเขียนกันแบบนี้
พอ
มีค่าคอมมิชชั่นไหมจ๊ะเบียน ว่ามีด้วยว่ะโอ้ยงั้นเอาทุกอันเลย
พอแล้ว พอแล้วสุดท้ายแล้วจริงๆ
โอ้ยหนูหน้าซีดไปนะเติมลิปหน่อยไหม
ฟันมันกินลิป ใช่สุดท้ายแล้วจริงๆของมินิคอน Nest Ever on Stage ครั้งนี้นะคะ
อ่ะ ขอเสียงเป๊ะเวอร์ใหม่สิ
เป๊ะเวอร์ on Stage
ไม่ได้
ทำไม
เอาอีก
เป๊ะเวอร์ on Stage
ไม่ accent ภาษาอังกฤษเนี่ย
ไหนเธอลองพูดดิ
ไปลอง
อะไรเป๊ะเวอร์
เนสเคไปลอง
พูดยากจะไม่พูดหรอกอย่าเพิ่งเรามาสู่เนื้อหาจริงๆเลย
เออเอาเอาเอาเข้าสคริปต์เข้าสคริปต์
คือ อันนี้ก็ไม่มีสคริปต์หรอก <laughs> คือพูดเลยละกันนะคะขอบคุณทุกคนคือตั้งแต่ก่อนที่จะมีมินิคอนนี้เราก็อยากจะพบปะกันมานานแล้วคือพบ่ปะกันเนี่ยไม่เคยมีอะไรที่มีสาระเพิ่งวันนี้วันแรกที่สร้างสาระขึ้นมานะคะ
ใช ไม่จริงๆวันนี้พี่ว่าก็ไม่มีนะ
เอาเหรอ
เออ
ฉันว่าทุกอย่างที่ฉันสร้างมันพังหมด หยุดให้หยุดพูดแบบนี้ใช่ ฮะ
อ่ามีความสุข
อ๋อมีความสุข โอเคโอเคค่ะก็
คือทั้งโชว์เนี่ยเขาอดทนมาเพื่อรอไอ้การขายขายที่หน้าที่ตา Post-it ของแกเนี่ยแหละ
แหมมันรู้กันเลยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาจริงเอาจริงจังบ้างนะจริงจัง
ใช่ค่ะก็ จริงจังอันนี้จริงจังแล้วขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่ เสียตังค่าจองบัตรมาเสียเวลานั่งรอเปลี่ยนเสื้อผ้าบ้าบอแล้วก็กลัวรองเท้าลื่นดูสิน่ารักกลัวรองเท้าลื่นให้เข้ากลับไปเปลี่ยนแล้วต้องนั่งรออีกขอบคุณทุกคนมากจริงๆเลยนะคะก็ถ้ามีผิดพลาดอะไรเนี่ยเล็กๆน้อยๆแต่คิดว่าไม่เล็กไม่น้อยแหละ
พลาดมากแหละ
ใช่แต่ก็ไม่เป็นไร ทุกคนให้อภัยใช่ไหมคะ กัดฟันนิดนึงไม่เป็นไร
เขาเขาเสียงเบาอ่ะ
อืม
ให้แบบกัดฟันจริงๆ
ใช่แต่เขาก็มีความสุขสุดท้ายแล้วคือเราก็มีเพลงนี้ที่อยากจะมอบให้ทุกคนนะคะ
ใช่ครับ
ใช่คือเพลงที่มีชื่อว่า